สวัสดีครับทุกคนสวัสดียามเที่ยงครับ วันนี้มาชมบรรยากาศการตกแห ทอดแหตกปลาของพี่น้องนะครับ ระดับมือฉมังนะครับ ทีมงานสระบุรีเลี้ยวขวานะครับ ทุกคน ป๋า
ไม่ได้ปลาถ่ายคลิปเลย
นะครับ
มันน่าจะได้ปลาตัวใหญ่ถ่ายคลิปเลยเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในน้ำแล้ว4ท่านนะครับ ทุกคนเป็นคลิปสั้นๆนะจะให้ทุกคนได้ชมว่า
ผมว่าไม่ได้เลยได้แต่ขี้ยา
ใครจะได้ปลาตัวใหญ่มาโชว์นะครับรอดูนะครับ4ท่านนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในน้ำแล้ว3นะครับ ป๋านางจอบแล้ว
สายตัวใหญ่จะไม่มี
มาดูวิธีการมุดน้ำนะครับนู่นครับ คลายร้อนครับคลายร้อน อยู่บ่ป๋า บ่อยู่ ทั้งพี่เดทั้งพี่เดเป็นจังไหนแน่ หมันบ่ไอ้
ตึกตักตึกตักอยู่
ตึกตักตึกตักสงสัยสิตัวใหญ่ก็ฟ้องขึ้นแล้วพี่น้องมึงฟ้องขึ้นเลย
ปลาหน่อย
ฟ้อง เลยฟ้องขึ้นนี่ลิ้นนั่นน่ะ
แต่ขยำหาปลาใหญ่อยู่ปลาหน่อยอยู่ในแหนี่ละ
นะครับผมหมานนะครับพี่น้อง ทางนู้นนะครับป๋าเรา เงียบนะครับซุ่มอยู่ในล้อยาง นั่นได้แล้ว นะครับฝากคลิปบ้านๆนะครับคลิปหาอยู่หากินนะครับพี่น้องบ้านเฮา นะครับอีสานพลัดถิ่นเนาะเนี่ยครับ หนุ่มรูปหล่อเมืองอุบลนะครับกำลังหาปลาอยู่ ทั้งผุนกับปลานะครับ สระบุรีเลี้ยวขวานะครับผุนอยู่ในน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นคลองตะเข้นะครับทุกคน ฝายน้ำล้นนะครับ ตอนนี้เรากักเลยนะครับกักอวน ดักทางเลยนะครับ ว่าจะได้ไหมรอดูนะครับนี่ครับ มันๆนะพี่น้องบ้านเฮานะขอให้มันๆนะครับ เบิงปากแรกนะครับ ว่าจะได้ไหม นะครับไปแล้วครับขึ้นแล้วครับนู่นทางโน้นครับนู่นครับดู ส่งสวิงปั๊ม
โอ้
อยู่ครับอยู่
ก็วานไก่เติม
เอ้าโอ้ได้อยู่ตัวนั้น
ตานมาตาน
นั่นนี่ขาวๆนั่น
ตัวเดียว
ตัวเดียวแค่แหละครับพี่น้อง
อีกแล้ว
ทางโน้นนะครับทางโน้นดูทางโน้น อยู่ไกลมากครับทุกคน โอ้รถครับทั้งผุนรถ ไป เดี๋ยว ผลประกอบการหมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยกี่เดือดงาม
ครับก่อยมึงเด้เนาะใส่หมดแดงเนาะ
ใส่หมดแดงหุ่นสองอยู่ตัวนี้
สองครับพี่น้องหาเบิ่งปลา
ขันใส่กับผักกระโดนเนี่ยบัน
ปลาเพิ่นสิได้ปะเนาะครับพี่น้อง ฝากคลิปบ้านๆหน่อยนะครับทุกคนหาปลาที่คลองตะเข้ อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ใกล้ๆกันกับโรงเรียนสวนกุหลาบสระบุรีนะครับทุกคน พอปะป๋า โอ้ย สิให้โชว์แน่
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยปลาขวดตัวนั้น
ปลาขวด
ที่ใดบ่เนาะโอ้บรรยากาศดีแห่งพี่น้องเบิ่ง
วานมันไก่ได้ยังไงวะเนี่ย
ภูเขา ภูเขาด้วยนะครับ นี่เวลาฝนมันตกน้ำจะไหลลงจากภูเขาลงมาในคลองนี้นะครับ ทุกคน
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ได้แล้วครับพี่น้อง
ถูกแล้วปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนนะครับ ทุกคน ป๋าบอกว่าปลาช่อน
ดูเม็ดมันขึ้นมา
ผมอู้ไฟขึ้นเลยป๋า
ดูเม็ดเม็ดเม็ดน่ะ
ไฟขึ้นไฟขึ้น
แต่นี่ทิ้งไว้นานๆหน่อยยายเติบ
ไงเติบนะครับ ทุกคน
ถูกแล้ว
เจอครับ
เม็ดเต็มแห่ไปแล้ว ทิ้งไว้เลยในพักหนึ่ง
มักไปเลยป๋ามักไปเลย
ก่อนมักก่อน
ได้แล้วละพี่น้องแต่ว่าถ้าเสีย เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกคลิปนึงเด้อพี่น้อง
หมักนี่อะไรปลากระดีอ่ะ
เฮ้ยปลาช่อนดิ
คลิปเดี๋ยวจะทำคลิปตอนท่านเอาขึ้นให้ดูนะครับ
เม็ดหรือเปล่า
โอ้ยหมันละพี่น้องได้ปลาคอเด้อพี่น้องแต่ว่า ใส่เวลาแน่เด้อพี่น้องจังแซวขึ้นได้นะครับใส่เวลาแน่ จักหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ จักหน่อยจักหน่อย
โตคงได้รับลูกหัวมันแล้ว
นะครับถือโตแล้วครึ่งโลนะครับพี่น้อง
ปลากระดี
ก็ขอจบบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายตอน ป๋าเอาขึ้นให้ดูนะครับตอนนี้กำลัง เก็บอยู่นะครับครับค่อยดูนะครับ จบคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
โอ้มันแรง